อืม
งำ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 
เฮ้ยเลสทำไรอ่ะก๋วยเตี๋ยวเฮ้ยอะไรเนี่ยแล้วจะทิ้งทำไมเนี่ย
งำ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 
เอ้ยน้ำลายอะไรเนี่ย
งำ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 โอ้ยไม่อร่อยเลย
เอ้า
ไปกินหมูกัน
เฮ้ยแต่ทำไมบ้านมันรกขนาดนี้เนี่ย
โอ้ยไม่อร่อย
เฮ้ยเดี๋ยวเลสบ้าน
ไอพี่เอาค่อยเก็บพี่เก็บเก็บนะ
เอ้ยแล้วเมื่อกี้ทิ้งก๋วยเตี๋ยวลงนี่เลยนะลงพื้นเลยนะ
โอ้ยช่างมันยำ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 โอ้ยไม่อร่อย
เอ้ยอะไรเนี่ยแล้วคุกกี้ทิ้งทำไมเนี่ยเอ้าเอ้ยเดี๋ยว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 อะไรเนี่ยเลสเฮ้ยทำไมบ้านรกขนาดเนี้ย
ก็ไม่รู้ก็ไม่เก็บกันเองเอ้า
ไม่เก็บกันเองอะไรนะใครเป็นคนทำเมื่อกี้ขากทุยเมื่อกี้
ผมจะแค่รอบนี้พี่ดูดิเอกสารเอกสารกาฟงกาแฟตุ๊กตงตุ๊กตาเนี่ยเต็มหายเนี่ย
แล้วใครเล่นเนี่ยตุ๊กตา
ไอ้บีกิน
เอ้าอะไรอ่ะเดี๋ยวข้างบนน่ะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับบ้านอย่างนี้ทำไมมันรกขนาดนี้ไหนชั้นบนมีอะไรเนี่ยเฮ้ยชั้นบนอะไรเนี่ย
โอ้ไม่ได้อีกแล้วโอ้
เฮ้ย
เอ้ยบ้านรกเอ้ยเดี๋ยวบ้านรกบ้านรก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยแล้วทิ้งโค้กทำไมอ่ะ
โอ้ไม่ได้อีกแล้วอะไรอ่ะ
ทิ้งโค้กทำไมอร่อย
แล้วอะไรเต็มบ้านเลยเนี่ยเฮ้ยทำอะไรเนี่ยเดียว
แล้วกันทำงานทำงานแต่ไม่ได้อ่ะอืม
โอ้โหโอ้โหบ้านโอ้โหหนัก
สกปรกมากเลยไม่เคยเห็นใครสกปรกขนาดนี้
ไม่ดูตัวเองเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไรข้างล่างอ่ะเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้บ้าน
โอ้
อะไรเนี่ย
สกปรกมากไปกิน
เอ้าอะไรก็มันไม่มีที่วางอะพี่
โอ้โหบ้านสกปรกมาก
สกปรกจริงสกปรกจริง
เอ้ยเอ้ย
เทตุ๊กเป๊ะ
เฮ้ยทุกคนถึงเวลาที่เราต้องทำความสะอาดบ้านแล้วไหม
โอ้ยไม่เอาพี่ทำเป็นคนเดียวขี้เกียจมากเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอ้ยจ้างแม่บ้านไงจ้างแม่บ้าน
แพงตังหรอ
เออจ้างแม่บ้านมาทำความสะอาด
พี่ก็จ้างนะพี่พี่จ้างพี่ก็จ้าง
เอ้ยไหนเราหาที่จ้างแม่บ้านสิจะจ้างที่ไหนอ่ะ
ตอนนี้ไง
เฮ้ยเดี๋ยวพอแล้วโอ้โห
ไอ้เดี๋ยวพอน้องมันโลกแล้วน้อง
เดี๋ยวลองเปิดดิเดี๋ยวลองหาตามเว็บแม่แบบหาตามเว็บเฮ้ย
พี่ก็พี่ก็ลงไปเล่นเองพี่เอาเปิดเลยเขามาเปิดดิ
หาเอง
นั่งเลย
ขอนั่งหน่อย
อ่า
มาเดี๋ยวเราจะหาแม่บ้านตามแบบตามตามกลุ่มตามเว็บเขียนว่าอะไรดีรับจ้างทำความสะอาดบ้านเขียนก่อน
เออ
เจิบเจิบเจิบโอเคเอาราคาเท่าไหร่ดีอะ
ไม่เกินสอง
ถูกถูก
ไม่เกินพันสองพันอะ
แต่เพจนี้เป็นเพจเปิดใหม่อะเพจใหม่คนกดไลค์ศูนย์คน
ไม่เป็นไรพี่เอาเลยเอาเลยเอาเอา
คนกดไลค์ก็ศูนย์คน
เดี๋ยวสองคนจริงอย่างเงี้ย
อย่างน้อยก็มีคน
แต่ราคามันไม่ได้แพงมากนะกลางๆ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ประมาณสองพัน
ไม่มีใครรีวิวเลย
ก็ดีอยู่นะ
มีรีวิวโอเคเลยนะ
รีวิวไม่มีอ่ะ
เอา
เออไม่เป็นไรพี่
อาจจะเพจเปิดใหม่เพจเปิดใหม่ไง
เออมันก็ต้องลอง
นะกดจ้างไว้นะ
พี่ขอแจมๆอ่ะขาวๆอ่ะขาวๆขาว
เราต้องโทรหาเขาก่อนนะเอ้ยมีรีโมทไหมเอ้ยไม่ใช่รีโมทมีทีเอ้ยมีโทรศัพท์ไหม
มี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 
เดี๋ยวลองโทรหาเขา ขอโทรศัพท์หน่อย
อ่าไปไปไป
เบอร์นี้เบอร์อะไรเนี่ยทำไมเบอร์มันสั้นจังเนี่ยขอโทรแป๊บนึงนะโทรแป๊บโทรแป๊บฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับฮัลโหล
ไม่ใช่นี่ไหมครับเพจเนี่ยครับเพจแม่บ้านนะครับ
ใช่ครับยินดีต้อนรับสู่แม่บ้านสุดเซ็กซี่
เฮ้ยเพจอะไรเนี่ยเฮ้ยเพจอะไรเนี่ยทุกคน
เพจเพจแม่บ้านแม่บ้าน
อ๋อเออแป๊บนึงครับเอ้ยทุกคน
ฮะพี่ว่า
บ้านมันรกขนาดนี้เราเอาทั้งบ้านเลยใช่ไหม
ใช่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 
ใช่ใช่ใช่ทั้งบ้านเลย
อ่าแบบราคาเท่าไหร่ครับแบบว่าทำความสะอาดทั้งบ้านเลยครับ
อืมประมาณพันห้าขึ้นครับแล้วแต่งานนะครับ
อ๋อโอเคครับนั้นนั้นแบบผมต้องส่งที่อยู่ไปใช่ไหมครับ
ส่งส่งมาเลยครับทางทางเพจได้เลย
โอเคครับโอเคครับ
เดี๋ยวคืนนี้จัดส่งไปให้ครับผม
โอเคครับจัดส่งเอ้ยเป็นพัสดุเลยไหมครับเนี่ยอยู่ในกล่องเลยเหรอ อ๋อเป็นกล่องโอเคครับโอเคครับแค่นี้ครับบ๊ายบาย
ครับผม
บ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บวางแล้ว
เท่าไหร่พี่เท่าไหร่
เท่าไหร่พี่เท่าไหร่
ประมาณแล้วแต่งานอ่ะเขาบอกพันห้าคืนนะแล้วแต่งาน
จุ๊บด้วยเมื่อกี้นี่จุ๊บจุ๊บด้วย
แล้วเลทน้อยสุดเท่าไหร่
ไม่รู้ไม่รู้เขาไม่ได้บอก
ไม่มีขั้นต่ำเลยเหรอ
ไม่ได้บอก
ก็บอกเขาบอกพันห้าขึ้นยังไง
แล้วมาตอนไหน
แล้วแต่งงาน
มันมาตอนไหนพี่เข้ามาไหนเข้ามาไหน
ไม่รู้จะรู้ไหมเนี่ย
แล้วเขาไม่บอกเหรอจะเข้ามาไหน
เขาบอกมาดึกๆเดี๋ยวเขาก็มานั่นแหละเกือบเย็นๆนั่นแหละ
โอ้โหดึก
ๆกลางคงกลางคืนอย่าง
มันมันอยู่ไกล
โอ้โหเด็ก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษ
ทุกคนรอแม่บ้านมาแล้วกันนะเฮ้ยเอาโทรศัพท์กันไป ดึกเลยนะไม่จะมานะ
เออพี่พี่ผมไปนอนก่อนนะ
โอ
เคโอเคเฮ้ยพี่มีคนโทรมานึงขอรับสายนะ
มีมาแล้วเหรอ
อ๋ออ๋อสวัสดีครับอ๋ออ๋อ
ไม่ได้ยิน
เปิดลำโพงเปิดลำโพงลำโพง
ครับ
อ่าอ่านี่ใช่บริษัทแม่บ้านสุดเซ็กซี่ขยี้ใจไหมครับ
ใช่ครับผมเดี๋ยวจะมีแม่บ้านมาส่งตอนอีกไม่กี่นาทีนะครับเตรียมตัวด้วยนะครับ
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
คือเขาจะมาแล้วเหรอนี่มันกี่โมงเนี่ย
ครับสวัสดีครับตุ๊ด
กี่โมงแล้วเนี่ยกี่โมงกี่ยาม
จะตีสามแล้วเนี่ย
แล้วเขามาตอนตีสาม
เออตีสามไม่ได้ว่าแล้วทำไมเรายังนั่งอยู่ที่นี่วะ
เฮ้ยเสียงรถเฮ้ยเขาเลยบ้านอ่ะเฮ้ยหลังนั้นปะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คันนั้นปะน่ะ
ไม่รู้ว่าพี่ไปรับดิ
เฮ้ยใช่ป่าวะเนี่ยเอ้า
สวัสดีครับใช่บริษัทแม่บ้านสุดเซ็กซี่ขยี้ใจไหมครับ
ใช่ครับนี่แม่บ้านครับผม
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้เขาจะมาทำความสะอาดบ้านให้เหรอครับ
น่ากลัวจัง
ครับผมแต่ต้องจ่ายค่าบริการครับ สองพัน ครับ
พี่จ่ายดิ
ไม่มีตังค์
อะอะไรนะครับ
ไม่ไม่มีตังค์ครับ
เอ้า
อ่าผมผมมีครับผมมีผมมี
อ๋อมีเหรอโอเคครับ สองพัน ครับ
สองพัน
ครับผม
ทำไม
เอานี่ครับนี่ครับนี่ครับ
โอเคครับผม
สองพัน
ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยเอาไปเลย
เอ้าแล้วคุณไปไหนอ่ะคุณ
อ่า
อ้าวแล้วคุณต้องทำไงอ่ะอ๋อทำความสะอาดนี่หว่าแล้วเขาไม่รอเหรอ
เชิญครับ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 
แล้วเขาไม่รอเหรอ
เริ่มเลยใช่ไหมคะเริ่มได้เลยใช่ไหม
อ่าครับครับครับบ้านมันก็จะเออ
ก็แต่เล็กๆเลยครับ
เออนี่ครับเริ่มมาก็มีกระดาษแบบ ส่งเป๊ปซี่
โอ้แค่นี้เองค่ะง่าย
อ่าโอเคงั้นผมไปนั่งรอตรงไหนได้มั้งเนี่ยข้างบนเนาะโอเคงั้นเราไปนั่งรอไหนพี่ที่ห้องไหมจะได้ไม่กีกะเขา
เออโอเคครับโอเค
อ่ะครับงั้นผมขึ้นบนละฝากได้ครับฝากได้
มัน
ๆได้เลยค่ะ
มันมันสกปรกเกินไปป่าวะเลส
ไม่หรอกพี่ไม่มีอะไรหรอก
แทนที่จะทำความสะอาดนิดนึง
คิดมากเลย อ๋อพอเราจ้างเขาแล้วเราก็ใช้เขาให้คุ้มพี่สองพันนะสองพันนะพี่อย่าไปยิงเกะกะเขาดิ
เกะกะทำไมคะขึ้นไป
เอา โอ้โห
เอ้ยเอ้ย
ก่อนขึ้นไปก่อน
โอ๊ยครับครับครับอะไรไปเนี่ย
ครับครับ โอ้โหพี่
โอ้โหด้านบนทำไมมันรกกว่าเดิมอีกวะเนี่ยโอ้โห
แล้วมันนอนกันยังเนี่ยเฮ้ย
อยู่ไหนกันนะเอ้ยทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยเป็นไรอะเฮ้ยแล้วไม่นอนนะ
อยู่นะ
อะไร
เดี๋ยวมันทำไมมันนั่งตรงนี้วะ
โอ้โหเดี๋ยวห้องนอนก็รกเหมือนกันเนี่ย
เอาแล้วเรามาอยู่ตรงนี้เนี่ย
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่
เอ้ยแม่บ้านมาแล้ว
มาแล้วเหรอพี่
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหแล้วมาอะไรตอนนี้เนี่ย
เออเขาทำความสะอาดอยู่เขาทำความสะอาดอยู่
ตีสาม
นี่กี่โมง
ตีสามเร็ว
อ้าว
โอ้โห
นอนไปนอนไปเดี๋ยวเขาก็ทำเสร็จ
อ่ะกับข้าว
ไหนดูแม่บ้านซิโอ้โหมันรกเกินไปว่ะเออ
รกจริงว่ะอุ้ยเอ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยคุณครับทำไมเนี่ย
เฮ้ย
อ๋อ
คุณครับกระจกแตกครับกระจกแตก
อ๋อ
เอาแล้วคุณทุบทำไมอ่ะ
อุบัติเหตุค่ะขอโทษด้วยค่ะอุบัติเหตุ
โอ้ยเหตุเหรอวะเมื่อกี้เห็นทุบข้างล่าง
เอ้ยแล้วอันนี้อะไรอ่ะ
อ๋อเออน้ำยาถูพื้นค่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวมันไม่เลือดไม่ใช่หรอเอ้ยถืออะไรอ่ะเอาเอาเอา
เฮ้ยทำไมมันขาวเอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย ไม่ไม่ไม่ไม้กวาดไม้กวาด
กว่าแล้วแล้วทำไมอย่างนี้เป็นเลือดอ่ะ
พี่กลิ่นมันขาวมากเลยพี่ขาวมากเลย
มันไม่ใช่เลือดมันคือน้ำยาถูพื้นดูยังไงคะเนี่ยลองดมดูสิ
อ๋อมันเป็นสีแดงใช่ไหมครับ
พี่แต่ว่ามันขาวนะเว้ยขาวมากเลย
ใช่ค่ะเป็นสีแดง
รุ่นรุ่นใหม่มั้งยี่ห้อใหม่อ่ะ
เอออาจจะอ้วกว่ะ
เอ้ยคุณ
เฮ้ยเฮ้ยกระจกกระจก
เออเอออุบัติเหตุค่ะอุบัติเหตุอุบัติเหตุค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยตีทำไมน่ะ
อะไรวะเนี่ยเออทำความสะอาดดีๆครับ
พี่จ้างมาพี่จ้างมาผิดที่มั้ยน่ะ
ได้เลยค่ะ
เฮ้ย
ดีๆนะครับดีๆครับ
มีชั้นไหนอีกไหมคะชั้นนี้เสร็จแล้ว
อ่า
มันเสร็จยังไงครับเนี่ยไอไอไอพวกนี้นะครับล้าง
เสร็จแล้วแล้วคาบเนี่ย
มันสะอาดแล้วค่ะอ๋อล้างจานด้วย
จงล้างจานครับ อันเนี้ยครับ เออเอาเอาผลมงผลไม้นะครับ
นี่ครับแล้วก็ตรง กาลาดนะครับผม
โอเคค่ะ
โอ้โห
เขาเรียกอะไรนะกาลาดใช่ไหมเออนั่นแหละ
รกมาก ลงรถเออตรงนี้ด้วยครับ
เออนั่นแหละภาษาอังกฤษแล้วก็ชั้นบนครับอีกสามห้อง
เออตรงนี้ด้วยนะครับโอ้โห
อะไรหรอเฮ้ย
ตรงไหนคะโอเคค่ะแป๊บนึง
ตรงนี้ด้วยครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
นะคะ
ตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จัดการตรงนี้แป๊บหนึ่ง
แล้วแล้วทำไมคุณไม่ทิ้งในที่ถังขยะ
ไม่ทิ้งนะขยะ
เอ้าถังขยะอยู่ไหนอะ
นอกบ้านครับนอกบ้าน
นอกบ้านครับ
โอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรเมื่อกี้
เสียงข้างนอกหรือเปล่า
หรอไปดูนอกดิพี่ไปดูนอกดิ
ใช่เหรอครับ ไอ้เมื่อกี้เขาถืออะไรอ่ะ
อะไรวะไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่ถูพื้นไงคะ
แล้วเมื่อกี้เหมือนเสียงปืนเลย
เสียงปืนอะไรเสียงข้างนอกหรือเปล่าเขาทะเลาะกันมั้ง
เออเหมือนปืนเลย ไหนวะ ข้างนอกวะ
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เอ้ยเอาไปทิ้งข้างนอกด้วยนะครับเก็บสิครับเก็บเก็บ
โอเคได้ค่ะได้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 
เออมีตรงนี้ด้วยนะครับตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ครับครับ มีลงรถครับลงรถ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 
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงทิ้งขยะก่อน
ไอ้น้ำมงน้ำมันเนี่ยบิกินมันอะไรของมันไม่รู้
ทำไมบ้านมันรกขนาดนี้แล้วแม่บ้านก็พื้นที่กือกือกิ้งกืออะไรเนี่ยมาครับเอ้ย
ครับ เฮ้ย
ขยะครับอยู่ข้างนอก
อะไรคะ อ๋อเอาถังขยะอยู่ข้างนอกโอ
เอาผม
อย่าเนียนครับอย่าเนียน
เคขอโทษด้วยค่ะ
แม่บ้านมันแปลกพี่
เฮ้ยมันทำความสะอาด
อ๋อ
เอ้
ยากครับ
ไม่ใช่เหรอ
ยเอ้ยเอ้ย
ตรงนี้
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้
มันเก็บยากน้ำสกปรกเอ้า
ไม่ไม่ต้องต้องใช้อาบน้ำต้องใช้อาบน้ำครับเอ้ยไม่ใช่
ขอโทษด้วยค่ะขอโทษด้วยค่ะ
เอ้า
อาบน้ำต้องใช้เล่นน้ำ
ไหนถังขยะ
เออตรงนี้ครับทำไมต้องให้บอกเลยเนี่ยนี่ครับขยะอยู่นี่ทำไมต้องให้บอกนะ
เฮ้ยตลกจังเลยอ่ะ
เอ้ย ทีวีไม่ได้เปิดครับ
อ่ะ
อะไรเนี่ยทางนี้ครับทางนี้
อ้าวไม่ได้เปิดเหรอคะอ้าวขอโทษค่ะ
อันนี้ครับขยะอยู่นี่ครับทิ้งทิ้งไว้เลยครับ
อุ้ยขนลุก
เออคุณเป็นอะไรเนี่ย
นี่ใช่ไหม
เอ้ยใครก็ได้เอาเขาไปบำบัดแบบบำบัดสมองหน่อยอ่ะอยู่นี่ครับอยู่นี่
อ๋ออ๋ออ๋อขอโทษด้วยค่ะ
อะไรของคุณเนี่ย
นี่ครับ
พี่
ฮะ
พี่เกิดอะไรขึ้นนะทำไมเสียงดังอะไร
ไม่รู้อ่ะ
มีน้ำแรงแดงอยู่ในบ้านด้วย
อ๋อเขาบอกว่า
น้ำยาถูพื้น
น้ำยา น้ำยาถูพื้น
เฮ้ยแต่กลิ่นมันแปลกๆนะ
เฮ้ยเสียงอะไร
เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ยอะไร
คุณก็หายใจแรงเกินหายใจเบาๆหน่อยเป็นหวัดเหรอเฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรเสียงอะไร
อะไรน่ะ
แปลกๆไม่
เฮ้ยเดวเล่นปืนเหรอ
ใครเล่นปืนใครถือปืนน่ะ
คุณอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไร
เขียวขาเลยมาไหน
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
มาจากไหนอ่ะ
เอ้ย
กระสุนกระสุนเขียวขาเดียว
คุณ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
เฮ้ย
เสียง
ผมขอคุยกัน
คุณถืออะไรอะเมื่อกี้
ไม้ถูพื้นไหมคะ
ทำไมไม้ถู
ฝากฝากไปฝากไปทำความสะอาดในโรงรถหน่อยครับเดี๋ยวขอไปคุยก่อน
ไม้ถูพื้นเอ้ยทุกคนมันไม่ใช่มันไม่ใช่ไม้ถูพื้น
นั่งก่อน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 
เห็นป่ะเมื่อกี้เขาถือปืนไม่ใช่ไม้ถูพื้น
เออแปลกๆมาก
พี่พี่เห็นว่าเขาอยู่เขาขำทีวี
อย่าอย่าดังอย่าดัง
เอาไงอ่ะ
มันนี่มันคาบอะไรผมว่าเลือดผมว่าเลือด
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกับเดี๋ยวจะไปแจ้งตำรวจ
เฮ้ยเดี๋ยวแน่ใจแล้วเหรอ
เออเดี๋ยว
เอออย่างนั้นแหละ
พวกพี่พวกพี่ถ่วงเวลาไปก่อน
จับให้ได้ขนาดขาเขาไหมจับให้ได้ขนาดขาเขาอ่ะ
ไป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 
เอาครับคุณครับเอาหายเอา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย
อ๋ออ๋อนี่ค่ะ
คุณครับคุณครับ
อ้าว
ปิดไปทำไม
ทำไมมันปิดเองอ่ะอ๋อ
คุณครับไปไปทำความสะอาดต่อเลย
ไปไหนกันเหรอคะ
ไปเซเว่นครับไปเซเว่นครับเซเว่นเซเว่นเซเว่น
นี่ครับคุณเออมีชั้นบนอยู่ครับมาดูชั้นบนด้วยนะชั้นบนเอ้า
มาขับยังไงเหรอคะ
คุณ
เฮ้ยจะไปขับทำไมเรา
มันนี่
อ๋ออ๋ออ๋อเหรอ
มาทำความสะอาดบ้านไม่ได้ให้ไปแว้นครับมีด้านบนนะครับด้านบนด้านบนครับด้านบน
ใช่ครับใช่ครับขึ้นไปขึ้นไป
นี่ครับ
โอ้ไม่รกเลยนะคะเนี่ย
โอ้โห
ถือว่าทำความสะอาดดีค่ะรถจ้างมาทำไมคะ
เออเนี่ยครับกระดาษนะครับขุดขุดเออเอาไปทิ้งให้ด้วยครับ
อย่าไปชุดเลย
อ๋อโอเคได้ค่ะได้ได้
เคลียร์หมดเลยนะครับ
โอเคค่ะจัดการให้ค่ะ
เออแล้วก็มีห้องนอนด้วย
เฮ้ย
เอ้ย
ใจหมดเลยอะไรเนี่ย
เสียงอะไรอีกแล้ว
เออมีห้องนอนด้วยนะครับแล้วก็ห้องน้ำมีป่าวะดูห้องน้ำดิเฮ้ยแล้วใครเขาเอากระดาษมาวางในห้องน้ำเนี่ย
ไอเดียวมันบ้าพี่มันทำงานในห้องน้ำ
เฮ้ยคุณกระจก
อ้าวเอานี่ไม่ใช่ขยะเหรอคะ
ไม่ใช่ขยะเขากระจกคือกูแยกกระจกกับขยะไม่ออกเหรอ
ไม่รู้ค่ะทุกอย่างก็เรียกขยะหมดค่ะแล้วคุณก็ไม่ใช่ขยะเหรอคะ
โอ้
แม่แม่บ้านโอ้โหปากแม่บ้าน
ปากหน้าต่อยต่อย
ต่อยทีไม่เลสเฮ้ย
พี่เลยพี่ผู้หญิงพี่
แล้วก็สักทีไม่เป็นไรหรอก
เออเอามา
ดูเอ้ยมันคือน้ำยาอะไรน้ำยา
มันทุบได้ปะ
เอาคุณครับปิดไฟทำไมอ่ะ
ปิดทำไมเนี่ย
อ้าวนึกว่าไม่มีคนอยู่แล้วขอโทษด้วยค่ะ
แล้วนี่อะไรเนี่ยเห็นพวกหัวผมสองคนไหมน่ะ
อะไรครับเนี่ย
เอ้ยไม่ต้องปิดไฟ
แล้วด้านบนน่ะเอ้ยเดี๋ยวดูด้านบนดิ
เสร็จแล้วค่ะด้านบนนั้น
มันเสร็จยังไงเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วห้องนอนยังไม่ทำเลย
ปิดไฟหมดเลยอ่ะ
แปลกๆพี่
เอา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 เก้าอี้เก้าอี้เอ้า
เอาเขาพี่ทำไมมันแพงมันแพงมันแพงมากเลยรู้ไหมแพงมากเลย
เอ้าเออคือฉันเคยเห็นมันขายอยู่ที่ตลาดนัดค่ะมันยี่สิบบาทเอง
นี่อะไรสามพันสี่พันเอา
เฮ้ยยังขุดอีกเลย
โอ้
ยค่าตัวคนอีกแล้วใจเย็นดิ
เอาแล้วนี่ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเก็บอย่างเงี้ยอย่างนี้ครับอย่างนี้อ่าเก็บเข้าไปผมไม่ต้องครับ
เขาทำงานวะไม่ต้องทุบไม่ต้องทุบพื้น
ขอโทษด้วยค่ะขอโทษด้วยค่ะ
เฮ้ยคุณมีเขาจ้างมาเฮ้ยกระจกแพง
ตีนอกเราอะ
แล้วห้องไหนอีกเนี่ยโอ้โห
ห้องนี้มันเก็บได้เท่านั้นเก็บเก็บไปเก็บไป
โอ้ยแต่เขาเป็นแม่บ้านนะ
แล้วทำไมเราต้องมาทำแทนแม่บ้านพี่เราจ้างเข้ามาไม่ใช่
ไปไปเถอะไปเขาทำไปเถอะ
เฮ้ยพวกนี้ค่ายตายหมดเลย
เฮ้ย
ฮะ
เอ้ยอะไรครับอะไรตายตาย
อะไร
อ๋อหมายหมายหมายถึงยุงค่ะเมื่อกี้ยุงมันเยอะมากเลยค่ะ
โอ้ยปล่อยยุง
ใช่ใช่ก็ยุงมาเป็นฝูงแล้วจะฆ่ายุงให้ตายเอามีอาหารไหมคะ
เอานี่ครับเอาไปกินครับเอาไปครับ
เออมันมีอะไรที่แบบเหมือนเลือดไหมคะอร่อยอร่อยแดงๆ
เออเอ้ยไม่ไม่มีครับ
ต้มเลือดหมูครับ
เออนั่นแหละ
กินไหมครับต้มเลือดหมู
ค่ะกินกินมีไก่ไหมคะเลือดไก่ตับไก่เนี่ย
ชอบกินของแบบชอบกินของแบบ
พอดิบๆนะคะ
มีมีดไหม
ดิบเลยเหรอ
เดี๋ยวผมหั่นนิ้วตัวเองเลยไหมให้คุณกินกันไหมครับ
โอ้โหโอ้โหอร่อยเลยค่ะอยากกิน
เฮ้
ย
เอ้ยไม่ใช่เหรอ
บ้าเลยล่ะ
ขอโทษด้วยค่ะขอโทษด้วยค่ะ
อะไรวะเนี่ยแล้วผมขึ้นไปนอนกันนะ
อ่าเชิญเลยค่ะ
เออง่วงแล้วอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรค่ะข้างนอกมั้ง
ข้างนอกบ้านอยู่ในบ้านเนี่ย
เอาไปนอนกันเลยก็ได้ค่ะนอนกันก่อนเลย
โอเคครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยวเสร็จแน่นอนค่ะพรุ่งนี้เช้า
ครับครับครับ
ง่วงพี่นอนเลยปะนอนไหมนอนชั้นไหนเดี๋ยวพี่
โง่จริงเลยพวกเนี้ย
ตรงนี้ไหม
ไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างจะตายแล้วไม่รู้เรื่องเลย
อะไรอ่ะเอ้ยอะไรอ่ะเขาแอบมองอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เมื่อกี้มองอะไรอะคะ
ไม่ได้มองครับผมเมื่อกี้เห็นว่าประตูมีจิ้งจก
ครับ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 ทำความสะอาดไว้ก่อนนะครับอะไรอะอะไรอะ
นี่อะไรอะ
แม่บ้านจากที่ไหนวะเนี่ย
ช่วงนั้นมายังอะ
เฮ้ยนั่นไงอยู่หน้าบ้านเฮ้ยเต้นอะไรกันน่ะ
แล้วมันไม่มันไม่บีบแต่วะบีบแต่ดิแต่บีบ
มาดิคุณทำอะไรอะ
เข้ามาดิมันยืนทีโพสดีกว่า
พี่มาแล้วพี่ผมมาช่วยแล้ว
ไหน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 
เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นฮะเกิดอะไรขึ้น
คุณตำรวจ
ข้างบนครับ
แม่แม่บ้านที่โรคจิตครับผม
เป็นโจรปะเนี่ย
ไหนเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งทุกคนเล่าให้ผมฟังก่อน
เออ
คือ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเล่าขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน
อ่าขึ้นไปก่อนหมวดเตรียมปืนให้พร้อม
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
มันเลือด
การฆาตกรรมปะเนี่ย
ไม่แม่
เออเดี๋ยวผมเล่าก่อนครับเดี๋ยวผมเล่าครับคือผมจ้างแม่บ้านมาครับแล้วเขาทำอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าผมขอดูเว็บได้ไหมครับขอดูเว็บหน่อย
เว็บเนี่ยครับอ่าลองดูครับ
เพจจากอะไรเว็บดักๆเลย
เอ้ย dark web บอกคุณ
dark web เหรอครับผมไม่รู้อ่ะ
ไม่ dark web มันเป็นเว็บฆาตกรเถื่อน
เว็บมันผิดกฎหมายนะครับผม
ไม่ได้สั่งจากเว็บนี้แต่มันเขียนไปด้วยอ๋อผมไม่รู้อ่ะ
อ๋อ
แย่นะพี่
แล้วเราแม่บ้านคนนั้นอยู่ไหนครับ
แม่บ้านเหรอครับ
เมื่อกี้อยู่ตรงนี้ครับไม่อยู่เนี่ย
ห้องน้ำก็ไม่อยู่อ่ะ
เอ้า
เอ้าหนีไปแล้วเหรอ
แล้วหายไปไหนอ่ะ
เมื่อกี้มันมีจริงๆมีจริงมีจริง
ครับ
เอ้าอะไรอ่ะ
หายไปไหนอ่ะแต่ว่ามัน
เอ้ยคุณครับแม่บ้านอยู่ไหน
แม่บ้านเลย
อ้าวแม่บ้านหาย แม่บ้านหายไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวพวกคุณ
เปิดไฟแล้ว
ครับ
แล้วไหนแล้วไหนแม่บ้าน
อ่าเมื่อกี้เขาอยู่
หายไปไหนแล้ววะ
ผมไม่รู้เขาหายไปไหนอ่ะ
ถ้าพวกคุณแจ้งครับแจ้งความเท็จเนี่ยผมจับพวกคุณแทนนะ
ไม่ได้แจ้งความเท็จครับความจริง
มันมีจริง
ทำให้เจ้าหน้าที่เสียเวลานะรู้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวมันมีจริงๆคุณก็ดูเนี่ยเลือดเห็นไหมเนี่ย
พูดเล่น ไม่ได้พูดเล่นเลยพี่ใหญ่มันเลือดน่ะ
ไม่ใช่พวกคุณ
อาจจะเป็นการจัดฉากก็ได้ใครจะไปรู้
ไม่ที่มันเลือดจริงๆเนี่ยก็ดูดิเอาแหกตาดูดิ
จ้างแม่บ้านมา
เล่นหรอกใครจะเอาความเป็นความตายคนอื่นมาเล่นนะ
ไม่ดูดิเนี่ย
ไหนแม่บ้านไม่เห็นร่องรอยอะไรเลยเนี่ย
เนี่ย
ก็เนี่ยเลือดเต็มเลยเนี่ย
ก็เนี่ย
รู้ได้ไงว่าเป็นเรื่องของเขาอ่ะ
ก็ไม่รู้เรื่องของใครเลยเอ้า
ลองลองเอาเลือดไปตรวจ ดี เอ็น เอ ดิ
เออ
จ่าครับเอาไงดี
ไปกลับ
กลับด้วยครับ
เอากลับทำไมอ่ะ
กลับทำไมอ่ะ
เอากลับอะไรอ่ะเดี๋ยวมันมาอีกทำไมอ่ะมันฆ่าผม
ไม่เห็นมีใครเลย
ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่
เออปลอดภัยแล้วก็โอเคครับผมกลับละเจอกัน
กลับ
เดี๋ยวคุณเออแล้วแม่บ้านเขามีปืนด้วยนะครับ
ใช่ครับปืนด้วยแล้วเขาบอกเป็นไม้ถูพื้น
ถ้าเขากลับมาเขาค่อยแจ้งกลับมาอีกทีแล้วกันครับไปละ
คุณได้ถ่ายรูปไว้ไหม
ไม่ได้ถ่าย
ใครมันจะไปถ่ายทันเน่า
พี่พี่มีใบเสร็จไม่ใช่เหรอ
ไม่มี
ไม่มี
กลับแล้ว
ต่างจากเว็บมันจะอยู่ใบเสร็จได้ไงอะ
มีอะไร
เฮ้ยตำรวจมันมีจริง
เอาเชื่อหน่อยเถอะ
แล้วไหนเล่าแล้วไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นรถผมนั่นรถผม
อ๋อนี่รถคุณเหรอ
ๆมันแต่มันมีจริงๆนะไม่ได้ความเท็จครับความจริง
ไม่ได้พูดเล่นนะครับ
ไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรเลย
เอ้า
ไปกลับเสียเวลา
เสียเวลาครับจ่าไปดีกว่า
เฮ้ย
เด็กพวกนี้เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง
ไปครับ
ไม่เด็กแล้วไม่เด็กแล้วเฮ้ย
อะไรวะ
อะไรวะพี่
เดี๋ยวมันมีจริงๆไม่แต่เขาแต่แม่บ้านเขาก็หายไปแล้วเขาอาจจะไม่ผิดก็ได้นะเขาก็คิดว่าข่าวปลอมแล้วเขาหายไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยลองขึ้นไปดูด้านบนดิแล้วแม่บ้านหายไปไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ย
เอ้าหายไปไหนมาคุณอ่ะ
เฮ้ยไปอยู่นี่ยังไงอ่ะ
เอ้ยหายไปไหนมา
ไปแอบไหนมา
เอ้ยพูดมีปากก็พูดครับ
มีปากก็พูดดิเฮ้ย
เอาเอา
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
คุณเฮ้ยหยุดก่อนเฮ้ย
เฮ้ยอยู่นะเว้ย
ไปไหนไปไหนเนี่ยเอาอยู่
เฮ้ยจะไปไหนเนี่ยคุณเอ้าเฮ้ย
ตู้อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยปืนตำรวจ
อะไรวะ
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เอ้าเฮ้ยไปไหนกันน่ะ
เฮ้ย
ไปไหนอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว
อะไรเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเลย
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
ไอแม่บ้านเถื่อน
เฮ้ย
เงินคือมานะเว้ย
อะไรเนี่ย
พี่ลุกมากเลย
ตามแล้วพี่